นอกจากนี้นะคะกลุ่มทีซีแลนด์ค่ะในเครือของคุณเจริญนะคะก็ยังขยับรุกคืบนะคะไปยังอสังหาริมทรัพย์ด้วยซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจลูกรักของเขาเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะกลุ่มค้าปลีกนั่นเองค่ะวันนี้เขามาประกาศนะคะว่าต่อไปนี้กลุ่มทีซีแลนด์นะคะจะขยับเข้าไปลงทุนมากขึ้นทุ่มงบเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะถึง 40,000 ล้านบาทในช่วง 5-10 ปีข้างหน้าค่ะ มีการประกาศออกมานะคะว่าตอนนี้ค่ะกลุ่มทีซีแลนด์นะคะจะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะนะคะในกลุ่มของ retail ค้าปลีกต่างๆโดยเขาบอกนะคะว่าการลงทุนเป้าหมายของเขา 40,000 ล้านบาทจะแบ่งเป็นกทมนะคะ 20,000 ล้านบาทต่างจังหวัดอีก 20,000 ล้านบาทการลงทุนใหม่ค่ะจะเกิดขึ้น 9-10 โครงการและรายได้นะคะจะเพิ่มขึ้นมานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 4,800 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น 140% ปัจจุบันค่ะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านบาทค่ะโครงการอะไรบ้างคะที่เขาจะลงทุนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะส่วนใหญ่เขาบอกว่าปี 2560 ที่จะเริ่มลงทุนน่าจะเป็นการปรับโฉมเท่านั้นนะคะส่วนการลงทุนใหม่ๆเดี๋ยวรอก่อนค่ะเพราะว่างบส่วนนี้ยังไม่รวมกับการซื้อที่ดินนะคะ แต่โครงการ 5 แบรนด์ของเขานะคะที่น่าสนใจแล้วก็มีชื่อด้วยค่ะคือเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะเกตเวย์เอกมัยนะคะพันทิพย์ค่ะที่ประตูน้ำงามวงวานบางกะปิแล้วก็เชียงใหม่เซ็นเตอร์พอยต์ออฟสยามสแควร์ค่ะและก็บ็อกซ์สเปซที่รัชโยธินค่ะ นอกจากนี้นะคะการปรับปรุงรูปโฉมต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่เราจะเห็นต่อจากนี้นะคะเขาบอกว่าจะมีผลค่ะทำให้เขามีการเติบโตในส่วนของรายได้เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้าดูนะคะที่เขาตั้งเป้าหมายไว้นะคะจากปี 2558 1,800 ล้านบาทปี 2559 ค่ะการลงทุนของเขา 8 โครงการ 5 แบรนด์ต่างๆนี่แหละค่ะรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ 11% และถ้าเกิดว่าไปต่อถึงปี 2560 ค่ะรายได้ของเขาก็จะเพิ่มขึ้นถึง 15% ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นการขยับอีกครั้งหนึ่งของยักษ์ใหญ่ในกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่เพียงแค่ธุรกิจนี้นะคะคุณผู้ชมต้องดูกลุ่มนี้ดีๆค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการลงทุนในกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคและยังมาไปทำธุรกิจเพิ่มเติมก็คือพวกสื่อสิ่งพิมพ์ทีวีดิจิตอลด้วยค่ะและเขาบอกด้วยนะคะว่ากลุ่มธุรกิจ retail ไม่ง่ายแล้วนะคะโดยเฉพาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะตรงนี้แหละค่ะเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะการแข่งขันสูงมากล่าสุดเองจะมีการเปิดธุรกิจใหม่นะคะตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือไอคอนสยามค่ะกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาร่วมกันตรงนี้แหละค่ะถือว่าเป็นคู่ต่อสู้สำคัญของกลุ่มทีซีแลนด์ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยค่ะสำหรับผู้บริหารที่กล่าวถึงเรื่องประเด็นนี้ค่ะ
ปีนี้หลายคนบอกว่ามีปัญหา แต่เป็นกลายเป็นว่าศูนย์การค้าที่เราบริหารทุกแห่งเนี่ยมันดีขึ้นทุกที่ มันไม่ได้รับผลกระทบเลย คนเยอะขึ้นทุกที่ ผมบอกไม่ได้ว่า จริง ๆ แล้วการค้าขายมันฝืดไหมอะไรไหมแต่ว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ย มันอาจจะตอบโจทย์ มันเลยทำให้การเติบโตมันยังต่อเนื่องอยู่ ผมว่าที่ผ่านมาหลาย ๆ ท่านคงเห็นว่ามีโครงการริมน้ำขึ้นหลายโครงการ นะฮะแต่ด้วยขนาด ที่อาจจะยังเล็กอยู่ หรือว่าตัวตนที่ยังไม่ชัดเจน มันทำให้การดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ การที่จะมีคนมาสร้างโครงการริมน้ำแล้วสามารถที่จะดึงคนมาได้อีกอะ ต้องทำให้ดีกว่าเอเชียทีคหรือไม่น้อยกว่าเอเชียทีค นะฮะผมก็คิดว่าณวันนี้คนที่จะทำโครงการเนี่ยหนึ่งต้องตัวเองต้องชัดเจน ชัดเจนว่าขายอะไรขายใคร แล้วคำถามสุดท้ายคือว่า ทำไมเขาถึงต้องมาซื้อที่เรา
ค่ะอย่างที่คุณณภัทรบอกนะคะว่าตอนนี้นะคะกลุ่มซีแลนด์ค่ะพยายามที่จะลุกคืบไปมากกว่านี้นะคะสำหรับกลุ่มธุรกิจ retail ดังนั้นนะคะการแข่งขันบนสมรภูมิริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะต้องดุเดือดมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะต้องดูกันแล้วนะคะส่วนการเคาท์ดาวน์นะคะตรงเอเชียทีคซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหญ่เลยทีเดียวนะคะปีนี้จะไม่มีนะคะแต่เขาบอกว่าจะไม่กระทบเรื่องของรายได้ค่ะเพราะว่าการจับจ่ายหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะก็ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนั่นเองค่ะ